ผมก็ว่าทำไมลูกสูบมันมีรอยตรงฝั่งไอดีนะ เหมือนคล้ายๆวาล์วเลียลูกนะฮะ เล็กน้อยนะฮะ อ่า ก็ มาดูกระเดื่องวาล์วนี่นะฮะ เขาประกอบผิดนะฮะ เนี่ย มันจะมีอักษรอะไรอะนะ E E มันฝั่งไอเสียนะครับ แต่เขามาประกอบตรงฝั่ง ไอ ดี นะฮะ เนี่ยฝั่ง ไอ ดี แต่ของเวฟร้อยสิบไอมันจะมี อ่าเงี่ยงอยู่ตรงนี้นะฮะ เงี่ยงก็มีการสึกหรอนะฮะ เนี่ย ประกอบผิดนะฮะ บวกกับลูกปืนแคมนะฮะ ฝั่งด้านนี้นะฮะ อ่า มันมีอาการโยกนะฮะ คือจริงๆมันเล่นตัวได้เล็กน้อยนะฮะ แต่ตัวนี้มันจะมันจะเล่นตัวเยอะเกินไปนะฮะ อ่า ไอเสียเป็นตัว I แน่เลย อ่า เป็นตัว I นะฮะ คือเขาใส่อ่ากระเดื่องวาล์วผิดนะฮะ อ่า เอา ไอ ดี ไปใส่ไอเสีย ไอเสียไปใส่ ไอ ดี สลักโยกไหม ดูดิ อ่า สลักกระเดื่องก็โอเคอยู่นะฮะ ก็ตรงนี้ เอฟ ซี ก็สังเกตด้วยนะฮะ ประกอบตรงนี้นะฮะ